สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนกรด่านทองหลังชื่อเล่นชื่อจิมมี่ครับวันนี้ผมจะมา ทดลองกับเกี่ยวกับดินครับผมสงสัยว่า ดินทรายดินเหนียวดินร่วนมีลักษณะแตกต่างอย่างไรไปทดลองกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูดินในสวนเกษตรกันก่อน
ดินร่วนเป็นยังไง
นี่ครับ สีดำๆออกน้ำตาลครับ เม็ดละเอียดครับ
อ๋อเม็ดละเอียด
มีเศษข้าวติดอะไรติดด้วยครับ
อืม
นี่ครับ
เขาเรียกดินอะไรครับ
ดินทรายครับ
ดินทรายนะครับ
ครับอันนี้คือดินเหนียวนะครับในวันนี้เราจะมาทดลองในเรื่องลักษณะของดินประกอบด้วยลักษณะของดิน และการอุ้มน้ำของดิน หนึ่งคือดินทรายสองคือดินร่วนสามคือดินเหนียว สี่แก้วพลาสติกเจาะรูครับห้าที่วาง แก้วพลาสติกหกบีกเกอร์ใส่น้ำ และแบบบันทึกผล ดินทรายมีเนื้อหยาบ
ปั้นเป็นก้อนได้ไหมครับดินทราย
ดินทรายปั้นเป็นก้อนไม่ได้ครับ
อ่าดินดินร่วนล่ะ
ดินร่วนมีเนื้อหยาบปั้นเป็นก้อนไม่ได้ครับ
อ่าแล้วมีอะไรไหมอยู่ในดินร่วนอ่ะ
มีครับมีแต่เศษ
เศษอะไรเศษอะไร
เศษข้าวกับเศษไม้ครับ
อ่าเศษข้าวนั้นเขาเรียกว่าเปลือกข้าวนั้นเรียกว่าแกบนะครับอ่าทีนี้ดูดินเหนียวดูซิดินเหนียวเป็นไง
ดินเหนียวปั้นเป็นก้อนได้ครับ
อ่าแล้วเนื้อละเอียดไหม
ละเอียดครับ
ละเอียดมองเห็นเม็ดดินไหมครับ
เห็นครับ
อ่าเห็นอยู่แต่อันไหนอันไหนเม็ดใหญ่กว่ากัน
ดินทรายครับ
โอเคนะครับอันนี้คือลักษณะทางกายภาพของดินนะครับที่มองเห็นด้วยตาเปล่า
ใกล้เสร็จยัง การทดลองอุ้มน้ำ ให้เอาดินใส่แก้วเท่าๆกัน พอเราเอาดินใส่แล้วเราเอาดินมาวางที่ ที่ขาตั้ง
แล้วเอาบีกเกอร์
แล้วเอาบีกเกอร์รอง น้ำที่ไหลออกจากรู ขั้นตอนต่อไปเทน้ำใส่
น้ำมีปริมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ
ครับเทเท่ากันไหมทั้งสามแก้ว
เท่ากันครับ
อ่าก่อนอื่นเลยก่อนที่หนูจะเทคุณครูถามหนูก่อนว่า หนูคิดว่าแก้วไหน จะระบายน้ำได้ดีกว่ากัน
ดินทรายครับ
ดินทรายใช่ไหมครับคุณครูถามก่อนการทดลองนี้ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรต้นคืออะไรครับ
ดินทั้งสามครับ
ดินทั้งสามใช่ไหมครับแล้วตัวแปรตามคืออะไร
การอุ้มน้ำครับ
การอุ้มน้ำคิดว่าแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างครับ
โอเคหนูคิดว่าอันไหนจะอุ้มน้ำได้ดีกว่ากัน
ดินเหนียวครับ
และอันไหนระบายน้ำได้ดีกว่ากัน
ดินทรายครับ
การทดลองของเราต้องทดลองยังไงครับ
เอาน้ำใส่ครับ
อ๋อให้เอาน้ำใส่ใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
จากการทดลองพบว่า ดินทราย มีน้ำเยอะที่สุดรองลงมาคือดินร่วนครับ
อ่าแล้วสุดท้ายคือดินอะไร
ดินเหนียวครับ
โอเคนะครับ
ครับ
จากการทดลองนี้สรุปได้ว่าอย่างไรครับ
ดินเหนียวอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินอื่น
สังเกตได้จากอะไรครับ
ๆน้ำครับ
น้ำมีน้อยหรือมีมากที่สุด
มีน้อยที่สุดครับ
โอเคครับวางแก้วลงดินต่อมาคือดินอะไรอุ้มน้ำได้ดีลองลงมา
ดินร่วนครับ
อ่าน้ำมีปริมาณเป็นไงครับ
กลางๆครับ
อ่ากลางๆก็คือ มากกว่าดินเหนียวใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วแล้วดินไหนที่มันอุ้มน้ำได้น้อยที่สุดล่ะครับ
ดินทรายครับ
เป็นไงน้ำที่ออกมา เยอะไหมเยอะหรือน้อย
เยอะครับร้อยห้า
น้ำเยอะที่สุดเนาะ
ครับ
น้ำไหลออกมาเยอะที่สุด โอเคนะครับสรุปได้ว่าดินไหนอุ้มน้ำได้ดีที่สุดครับ
ดิน เหนียวครับ
รองลงมาคือดิน
ร่วนครับ
และสุดท้ายคือดิน
ทรายครับนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร ดินทรายปลูกกระบองเพชรดินร่วนปลูกพืชทั่วไป ดินเหนียว เอาไว้ปั้นดินเผา
โอเคนะครับดินทรายนอกจากเอาไปทำปลูกกระบองเพชรทำอะไรได้อีกผสมอะไรได้ไหม
ผสมปูนครับ
โอเคนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับเด็กชายณกรด่านทองหลางนะครับปรบมือให้ตัวเอง